เอามานี่กันนะเอาพวกกันไปจับไฟก่อน เฮ็ดนานเฮ็ดไม่ ถ้านี่บ่มีม่วงคือว่าเฮาดอก นี่บ่บาด นี่ใส่เลย
เห็นไปตัวแมงดาเคยเห็นไปเอาเบิ่งกันนะ
นั่นนั่น
ไอ้ยักษ์ตัวเลยนี่อ๋อมาตัวพี่น้องมึง
กบกบพร้อม กบพร้อมกบพร้อม
มาแล้วพี่น้องมาแล้วนี่ไต่งมๆอยู่นี่
เปลี่ยนไปหน้า
กบได้มากบครับ
ฮักค่ะ
เรียกตัวน้อยแมงดานี่เนาะ
ฮักมากเลย
นี่ครับพี่น้องมาแล้วหนึ่งตัวนะครับ นี่คือเป้าหมายนะครับที่เราต้องการนะครับ
ผู้หื้อแม่เรา
ตัวผู้แล้วนี่น้อยๆแมันบ่ ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามาสอนนะครับพามาสอนแมงดามื้อนี้ ไปซื้อด่างมาใหม่พี่น้องเบิ่งไง250 บาทนะครับด่างพื้นนี่ บวกลูกอีก30 บาทลงทุนไป280 บาทนะครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งว่าเฮาสิคุ้มว่าสิได้คุ้มค่าด่างบ่มื้อนี้มาสอนแมงดานะครับ โอ้คว้างสอนน้ำคว้างนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิลงขามคว้างไปฟังนั่นนะครับ
เรียนกินไหม
เอาถือกว้างถือกว้างมือกว้างถือกว้างไงเนี่ย ถ้าสิกดหยุดกดแดงเด้อข้างเทิง กดแดงข้างเทิงกดหยุดกดไทยนั่น
โอ้ลึก รู้เลยว่าลึก
ลงนี่ดินลงนี้ อุ้ย พี่
เจ็บเปียกนี่
ลงบ่หรอก
มา
มันเสียบไป
แล้วใส่บูทมาทำไม
อ๋อมันคือดับ
ฮะโอ้ยแตะหน้าจอเท่นึง
มันคือดับ
แตะหน้าจอเท่นึงเลย ยังไงนะเอาวางนั่นอยู่ว่า หมานเด้อมันหมานเด้อ มันคือว่าจมล่ะ จมมัน
ตอนนั้นล่ะเจ็บไปรถ ใส่ลูกแขน
ปวด
ลอยเฮ็ดแขนปะนะ
วัดเลย
โอ้ยมัน มาจมนี่แหละเทียบพุ่นไปสอนบอกว่ามันเลิกไปเทียบ
ฮะ ยังไงนะ จมมันได้ เปลี่ยนมานี่แล้วมันก็ เอ้ยยกขึ้นไป ได้ป่ะนี่
ไม่ดี
นี่ป่ะนี่
ไม่มี
นี่ดินนี่ป่ะ
มา
น้องเทียบไปเอารองเท้าไอ้ดินนะไปพูดไปฟังพี่ดีกว่า
นี่ดอกเอา สวมเลยสวมกินเลย
ไปฟังเป็นแฟน
เออ
อุ้ยไข่แมงดา
เอาไข่แมงดาอีก
แม่นนี่ละ
นั่นเห็นว่า แต่มันมีไข่มันก็ต้องมีแม่มันเห็นว่าเบิ่งว่าเบิ่งว่าเบิ่ง
เป็นต่อสลิงสอน
โอ้ย ไข่ห้างตัวนี้ ไข่ห้างพี่น้องนี่ไข่แมงดานะครับนี่ นั่นมันห้างหมดแล้วมันเฝ้าแล้วนี่ ไข่แมงดา เดี๋ยวไปล่องคล้องไหมครับพี่น้อง เอาตาถือกดปิด จมอะไรนี่เฮ้ย จมอะไร จมอยู่
ไป
โอ้ย เหยียบปลาด้วยนี่ เป็นจังไดตัวแมงดาออกไม่เห็นกันนะ ตำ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 ยินตำตำ ตำตำตำ มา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 พี่พี่ มาขึ้นขึ้นขึ้น ดึงออกดึงดังออก
นี่วะ
ดึงดังออก
นี่ตัว
นี่วะแมงดา มาเบิ่งอะเอาเบิ่ง
มีแต่แมงกีเต่านั่นน่ะ
ฮะ นี่เกียดจ้าจิ เป็นจังไดตัวแมงดาขึ้นมาให้เห็นกันนะ
ตูนได้ยังไง
ซ้ายแมงดาคือบ่เห็น
เขาเจ้าสอนวิธีไหน
มันมีบ่
นี่คันสอนคือสิบ่นี่
เห็นบ่ล่ะมีบ่
มีแต่หวก
คือบ่มี
ใส่หวกมึง
เอ้านี่เดี๋ยวตัวหวกไหม
โอ้ยแม่มึงตีงูปลาอีสัตว์ แต่อยู่ขากูไง โอ้ยน้ำคือดึกจริง
เปลี่ยนดินะ ยิงยกไกลตอนดู ลงมาอีกลงมาอีก อ่ะลง พ่อกันลาพ่อ
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
เนี่ย เออ เอา
ลงมายำหมูลงมายำหมูนี่ไหม
ตั้มดินตั้มซ่าซ่า นี่เลย
นี่บ่บาด นี่ใส่เลยผู้เห็น
ได้ว่าเขาเป็นโล่งๆฮะ
โอ้กบโอ้ย นี่ตัวนึงอยู่นั่น
ฮะ
สองตัวนึงอย่างนั่นนั่น
นี่
อุ้ยแมงดาได้แล้วนั่น
เฮ้ย
ก็ได้แล้วนั่นนั่น
มีกูว่าแล้วมันต้องมี
เงี้ย เต้
นั่น
นั่นแหม
เห็นไปตัวแมงดาเคยเห็นไปเอาเบิ่งกันนะ
นั่นนั่น
ไอ้ยักษ์ตัวเลยนี่
นี่
กบกบพร้อม
อ๋อมาตัวพี่น้องมึง
กบพร้อมกบพร้อม
มาแล้วพี่น้องมาแล้วนี่ไต่งมๆอยู่นี่
เปลี่ยนจะหน้า
กบได้หมดกบครับ
ฮักเขา
เรียกตัวน้อยแมงดานี่เนาะ
ฮักมากเลย
นี่ครับพี่น้อง
เอา
มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ นี่คือเป้าหมายนะครับ
ผู้หื้อแม่เรา
ที่เราต้องการนะครับ ตัวผู้แล้วนี่น้อยๆแม่นบ่
แม่น
โอ้ยเขียดจ้าหลายหลายพี่น้องเอ้ยฮะเอาแม่งเขียดจ้าไปหมกไป
โอ้เขียดมาหลายแท้
อยากโดดก็โดดออกมา เขียดจะหน้าหน่อยหลายหลายพี่น้องเอา ตอนบัดนี้ได้ตัวเดียวตี
โอ้โหหัวความ
ไปมันอยากไปปล่อยมันไป
เอาดิให้มัน
ปล่อยมันไปมันอยากไป
โอ้ได้ตัวเดียวนึง
จักตัว มีจักตัว
ห้าบางอีกกันห้ามี
หนึ่งเปิดเบิ้งกันนะจิน จักตัว
มันต้องไปป่าหญ้าหลายๆมันจังมี
เนียนมันต้องหกปลาหยานั่น
นั่นหมองนั่นก็ย่ำย่ำ
ย่ำจังแก่จังนี้บ่
นี่วะ นี่กระเสียดเออ
ขออีกเก้าตัวเด้อ
โอ้ <laughs> ตำตำตำ เอา มาพี่มาพี่มาขึ้นพี่ มาขึ้นพี่ยิน ฮะขึ้นพี่มาขึ้นพี่
พ่อเกียรติพ่อเกียรติ พ่อเกียรติเจองูจริงเหรอ
เออ
นี่บ่บัด
นี่บ่
บ่มี
ฮะ
กบอีกแล้วกบอีกแล้ว
ปลาติ
ปลา
ปลาคือกบ
อุ้ยปลามันขาดออกมา
ปลาดุก
ฮะ
ปลาดุก
โอ้
เอาแม่ตัวบางใหญ่มัน
ได้หอดปลาดุกพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย ตัวบักใหญ่เลยครับมันขึ้นมาจากไหนเหลืองหุยๆเลยนี่
เอามาพี่
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง
เอามาพี่
เออพี่น้องเอ้ย
เอามามัน
ปลาดุกหน้านะครับเหลืองหุยๆเลยครับเบิ่งไง
มัน
คุณน่ะ
ไงมันไปทางนั้น
โอ้ยตัวบักใหญ่เลยปนป่า
มันบ่ปนแล้วนี่
ปนใส่แมงดาพอดีพี่น้องเอ้ยโอ้ยเหลืองหุยๆมันงามแต่ปลาดุกไหม้
บ่แม่นปน เอ ย
บ่มีสิแมงดาช่วยเบิ่งหรือเปล่า
นี่บ่มันแดดคันแม่มันแดดห่วยไหนห่วย
นั่นไงนั่นไงตัวหนึ่งตัวหนึ่งอะตัวเล็กๆนั่นนั่น
อะไร
โอ้ย
แม่งขี้เต่า
โอ้ปลาดุกเบิ่งพี่น้องเบิ่งเนี่ย
แม่มันตัวใหญ่สิ
กำลังสิขึ้นมาไข่เลย
กบ ใส่น้ำให้มันหน่อย
บ่ดอก มันหิวยาก
เอา
แม่งด่าไปทางไหนคู่บา
เดี๋ยวจังเบิ่งบวกต่อไปไม่บวกได้อีกบ่นี่
ไปหมดแล้วคันสิไปซ่อนนี่
อ่ะ
ตัวพันตัวล้านตัว
เออ
ว้ายงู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 
นี่บ่ เห็นบ่
รู้สึกว่าจะเป็นงู
ระวังงูเลย
ระวังงู
ไป พูดนะพูดนะอุ้ย
เอียนเอียน
อุ้ยเอียน
บ่
ฮะใจเย็นแท่งไปหรอบ่
เปิดเบิ่งกันนะ
ใจเย็น
โอ้ดังขาด ไม่มีอะไรดิ
โอเบ เอียนแหน่บางที ตัวมันจังหอม
ได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้ว
ตัวแม่
ตัวสองครับตัวสองนี่
น่าเกลียดกันนะ
นี่ครับ ตัวที่สองครับ เอาได้ยังเอามืดละช่วงนี้ ยังไปยังมากก็ขึ้นไม่ได้ละ
มาเขียดจ้า
ยังจะกินเขียดอยู่เหรอ
เขียดจะหน้าก็เขียดจะหน้าที
อุ่น
แต่ก็เป็นดิน
น้องเคสกลัวปิงบ่
ได้กบพี่น้องได้กบ กบดอนกบดอน
นั่นแมงดาบ่
ใส่
แม่นบ่บ่แม่น
เนียน กบดอนพี่น้องกบดอนนี่ นี่ <laughs> เอาอยู่บ่นี่
เอา
เอา
หักขาในด้วย
ได้ยัง
เปิดเบิ่งดู
อาการอยู่
กูบ่เปิด
ไม่มีหรอกเบิดละอีกรอบรอบยิง
สิว่าถีบแมงดาซื่อๆเออ
อุ้ยไงไปไว้น้ำเพิ่น
นี่เบิ้งพี่น้องผลงานนะครับ ไปสอนมา
ตาโดนแล้ว
ผลงาน2 ชั่วโมงนะครับ
โดนแล้วเนี่ยไปบ่เห็น
ได้แมงดาสองตัวปลาดุกตัวหนึ่งแล้วก็ กบน้อยอีกสองตัวนะครับเขียดจะหน้า เขียดจะหน้าอีกหลายตัวอยู่ นี่แหละผลงานได้ซ้ำนี่แหละ ถือว่าได้พ่อเดียวเลี้ยงอยู่
ยายก็เฝ้าไปให้
โอ้
ไม่ยายอยู่ก็เลยว่า
ค่ำแล้วพี่น้องค่ำพอดีนะครับกลับเข้ามาบ้านให้ป่นปลา กินแรงก่อนครับ กินข้าวแรงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
บอกเขาเลยอย่าลืม
สุขดีมีแห้งลำลำรวยๆกันทุกคนครับผม สวัสดีครับ
ตาโดนแล้วเนาะ
ปลาดุกปลาดุก เบื้องนี่แมงดานี่โอ้แมงดาเป็นตาหอมอยู่เด้ เออตัวน้อยๆไหมเป็นตาหอมดีดีบางเนี่ย
ตัวน้อยๆ
เออนี่ ตัวเทิกดีมันหอม
เวลานี้ก็ไปฝากไว้น้ำเล่านั่นล่ะ
อืม
แต่บ่เห็นแล้วเลยเพราะว่าฝากไว้แล้วแต่
ตอดตอดเจ็บอยู่เด้นี่แมงดากันเลย